นะคะ ตามติดหมอลำชื่อดังสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
อา
ต้องบอกแบบนี้นะคะ ยุคนี้สมัยนี้ทุกคนต้องมีสิ่งที่ตัวเองเคารพนับถือ
ถูก
กราบไหว้ทุกวัน ยิ่งไหว้ยิ่งปัง ยิ่งดัง ยิ่งรวย
อันนี้เรื่องจริงนะเห็นมาหลายคนแล้ว
คุณผู้ชม ต้องบอกแบบนี้นะคะบอสโจเนี่ยหัวหน้าวงเล่าให้กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราฟังนะคะว่า
ค่ะ
มันมีเรื่องชวนขนลุก แล้วก็เรื่องชวนขนลุกที่ทำให้ประสบความสำเร็จของวงด้วยนะคะ คือก่อนที่จะทำการแสดงโชว์ในทุกครั้งค่ะ สิ่งแรกเลยบอสโจบอกนะคะ บอกกับเราค่ะ ขาดไม่ได้เลยก็คือการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ค่ะ
แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวงนี้คืออะไรรู้ไหมคะ
คืออะไรจ๊ะ
ไม่ได้มาเป็นองค์ไม่ได้ตั้งเป็นแค่แบบว่าตั้งอยู่หน้าเวทีอะหลังเวที
เออ
อา
แบบนี้ค่ะ มาเป็นคันรถเลยคุณผู้
ฮะ
อ๋อ
ชมแบบคันรถแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งรถคันนี้นะคะ ทางบอสโจเขาเรียกว่ารถพระนี่คือจะเดินทางไป
อ๋ อ
ไหนยังไงเวอร์ไปหรือเปล่าไหนขอดูก่อน
ด้วยทุกที่นี่ไงเนี่ยเปิดมาเนี่ยคุณผู้ชมดูตามภาพนะคะ เปิดมาปุ๊บ ตกใจน้องรถเบนซ์ของเราตกนี
โอ
เฮ้ย้
่ อุ้ยเลขสวยมาก
เหมือนฟีลห้องพระเคลื่อนที่เลยนะพี่แจ๊ค
จริง
โอ้อย่างงี้เลยเนาะ
เมื่อสักครู่ใครตาดีเห็นเลขไหมคะ
เห็นแต่แวบเดียวเองขอดูอีกทีได้ไหม <chuckles>
20.49เดี๋ยวค่อยดูนะคะ แต่ว่าเราไปเล่าเรื่องราวแบบชวนขนลุกดีกว่านะคะ
อา
ซึ่งวันก่อนทีมข่าวของเราน้องรถเบนซ์เนี่ยค่ะบุกไปเบื้องหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
ซึ่งทางบอสโจก็ใจดีนะคะ เปิดให้ดูแบบนี้เลยค่ะ
อืม
เปิดปุ๊บนะคะ ก็จุดธูปไหว้ขอพรองค์เทพเทวาที่อยู่ในรถตู้ เลขทะเบียนอย่างน้อ
ไหนส
วาสนาผู้ใดน้อสิได้เห็นอยู่บ่อุ้ยปฏิโท
ิ
นอหนูขอไข่6289 อุดรธานีค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรถนี่แหละค่ะ
อืม
เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ก่อนทำการแสดง ให้ท่านช่วยคอยปกปักรักษา
ค่ะ
แล้วก็ให้การแสดงราบรื่นทุกอย่างปังเฮงฟังหน่อยค่ะ
อา
และที่นี่ก็คือทุกวันพฤหัส ทุกคนสมาชิกต้องมาไหว้พระ แต่ว่าโดยปกติคือเขาจะไหว้ไผ่ไหว้มันอยู่แล้ว ครับไหว้ใครไหว้มันก่อนขึ้นเวทีแล้ว แต่ว่าคือทุกวันพฤหัสก็คือวันเกิดผม ครับ แล้วก็เป็นวันดีวันครู ครับ ก็เลยทุกคน2 ทุ่มต้องไปไหว้พระอยู่หน้ารถตู้ ถือว่ารวบรวมสมาธิจิตใจ ครับ นึกถึงคุณครูบาอาจารย์ก่อนทำการแสดงครับ ผมมองว่าในสิ่งที่ความสำเร็จ อันนี้ก็มีส่วน แต่ว่าสำคัญก็คือเราลงมือทำมากกว่า เราทำแล้วเราสบายใจ เราเชื่อในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่เราศรัทธา
นะคะทะเบียนรถตู้ก็คือนอหนูขอไข่
อา อ
ค่ะ
6289 เมื่อสักครู่ตัวเลขที่พี่แจ๊กกะลีนบอกคือตัวเลขที่เปิดรถตู้มาปุ๊บแวบแรกเห็นก็คือ
า
2049 2 ทุ่ม
อ๋อ
49 นาที
ใช่เขามีนาฬิกาให้ดู
เปิดมา วันทูที่เปิดปุ๊บ
ตริง
ดูพอเห็นไหม 049 ปฏิโทปฏิถัง
อืม
และอยากให้คุณผู้ชมดูความน่ารักของแฟนคลับบอสโจนะคะ ถึงตัวจะอยู่ไกลถึงต่างประเทศอัมสเตอร์ดัมอ่ะก็ยังอุตส่าห์ส่งเสื้อกั๊กมาให้นี่โชว์ให้เราดูด้วย
ค่ะ อา
ที่สำคัญมีน้ำหอมแบรนด์เนมมาให้พ่อโจถึงหลังเวที ถึงได้ว่านะคะพ่อโจแบบฉีดปุ๊บใส่เสื้อกั๊กปุ๊บโอ้โห
ออร่าจับ
หล่อมากแล้วชื่อเสียงดังกระจอนกระจายกับน้ำหอมที่ฉีดเข้าไปเลยล่ะค่ะ
อืม เอ อ
เฮงปังเด้อจ้าหมานๆเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ
อืม นี่คือเคล็ดลับความปังของคนดังในวงการ
ใช่ค่ะ
ใช
บันเทิงเขานะคุณผู้ชม
่
อ่ะ
ว่าไม่ได้